แขมาแล้ว มาเจอของอร่อยนะคะ ของอร่อยคือไข่ปลาสลิดเนาะ เออ โลละเท่าไหร่นะปอ 250 ค่ะ ขีดละ 25 บาท แค่คุณจะเอาสัก 2 ขีดพอ
ได้ได้
มันสิหลายโพด <laughs> เอา 2 ขีดพอปอ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินเนาะ แต่ว่าน่าจะดูแล้วน่าจะมีเมนูพิเศษนะคะ จากวัตถุดิบอันนี้เนาะ นี่ค่ะ ไข่ปลาสลิด เป็นไข่ปลาที่อร่อยมาก เหมือนไข่ปลาหมอเลย มันกว่าไข่ปลาหมอนะคะ อร่อยเหมือนกับไข่ปลาช่อนเลย รสชาติเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูเมนูพิเศษจากไข่ปลาสลิดกันค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณแม่ค้า ได้วัตถุดิบแล้วไปเข้าครัวกันค่ะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วค่ะ ไข่ปลาสลิดสวยๆเลย นี่ค่ะ วัตถุดิบอย่างดีเนาะ สดๆจากตลาด
เอาไว้แล้วให้
พร้อมแกงจ้า ไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ สักประมาณ 1 ถ้วยครึ่งนะคะ เพราะว่าไข่ปลาเราไม่เยอะ เราจะแกงน้ำอ๊อเจาะเนาะ สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว แขมาแล้ว วันนี้แขจะพาทำเมนูอร่อยค่ะ <laughs> หลานสาวแซวนะคะ ครัวน้องเก่งอยู่หน้าบ้านนะคะ พี่ๆต้องขออภัยนะ มีเสียงรถเสียงลูกค้าบ้างอะไรบ้างเนาะ แขมาแล้ว ยายจ่อย ยายจ่อยแซวป้า แขมาแล้วแล้วมา ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ วันนี้จะไม่ใส่ตัวปลาร้านะคะ ใส่แต่น้ำเนาะ น้ำปลาร้าปลากระดี
แซ่บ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 
ตามด้วยหน่อไม้ส้ม ใส่ไปทั้งน้ำเลยนะ เพราะว่าอยากให้มันส้มนะคะ บ่ได้บีบน้ำออก ทำไมถึงไม่บีบ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเรา import มาจากดินแดนที่ราบสูงเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ให้น้ำเดือด ใส่พริกกับตะไคร้ค่ะ อันนี้คือพริกแห้งตำกับตะไคร้ลงไปเลย เพิ่มความหอม เดือดแล้วจ้า ใส่ไข่ปลาไปเลย ใส่ไปแล้วเราจะไม่คนนะคะพี่ๆ กระจายใส่เป็นหย่อมๆเนาะ <laughs> กระจายใส่ไปให้ทั่วหม้อนะคะ แค่เอามาแค่ 2 ขีดนะคะพี่ๆ มันสิหลายโพดเนาะ เราจะไม่คนนะคะ <laughs> แม่ทำไม่เป็น วัยรุ่นเพิ่นมากดโฟกัสกล้องให้เนาะค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเพื่อให้ไข่ปลาสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะเป็นหน้าตายังไง ว้าว 20 นาทีผ่านไปไปเหมือนโกหก ไข่ปลาเริ่มสุกแล้วคนได้ หอมมาก ตาแซ่บเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ปรุงรสกันค่ะ โอ้ย ใส่ผงวิเศษกับผงปรุงรสเนาะ ลงไปค่ะ ใช่ ใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลาย คือเก่า <laughs> โอ้ย ว่าไปเนาะ บอกให้มันตลกซื่อเด้อค่ะพี่ แซ่บแล้ว แซ่บมาก นี่ค่ะ โรยหน้าด้วยผักนางตู่ ใบมะกรูด แล้วก็ลูกโดด หัวหอมแดง ทำไมถึงใส่หัวหอมแดง เพราะว่าต้นหอมมันแพงเนาะ มีหยังก็ใส่ไปได้เนาะค่ะ หอมเหมือนกัน โอ้ย มาเด้อค่ะ พายติบข้าวมาเด้อ มากินนำแขเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว แซ่บขนาดเลยเด้อนี่ เมนูนี้ อาหารเกิดอีกแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า เมนูอร่อยของแขวันนี้ แกงไข่ปลาสลิดใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ปลาร้านัวๆ เมนูบ้านนาพาแซ่บวันนี้แกงไข่ปลาสลิดเนาะค่ะ
โอ้ กินข้าว กินข้าว
บ้านอีสานแซ่บๆ วันนี้เสนอเมนูแกงไข่ปลาสลิดใส่หน่อไม้ดอง <laughs> แซ่บๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หากินยากเด้อค่ะเมนูนี้ ใส่หน่อไม้ส้มหน่อยโพดแล้ว ใส่จักโอ่งหนึ่งเนาะ หน่อไม้ส้มเนาะ <laughs> น้ำจักสามคุ แซ่บขนาด มาเด้อจ้า กินข้าวนำแขค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ